นี่คือถนนอิสรภาพนะครับ จากแยกบ้านแขกไป ทางคลองสาน ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Bao rin กับบรรยากาศถนนหนทางนะครับใน กรุงเทพนะครับฝั่งธนวันนี้อยู่ถนนอิสรภาพนะครับ แต่มุ่งหน้าไปทางถนนลาดย่านะครับไปคลองสาน ก็มีรถตุ๊กๆนะครับวิ่งสี่ล้อเล็ก จากถนนเจริญนครไปศิริราชก็มีนะครับ มาถึงถนนท่าดินแดงนะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะไปท่าดินแดง เลี้ยวขวาก็จะไปลาดย่าไปวงเวียนใหญ่ ตรงไปก็จะไปคลองสาน นี่ครับ แยกลาดย่านะครับ ตรงไปทาง แยกคลองสานนะครับถนนลาดย่า ทางด้านหลัง ก็จะเป็นวงเวียนใหญ่นะครับ ก็มีคอนโดนะครับ คอนโดหรูนะครับสร้างขึ้น ติดกับเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับ คอนโดมิเนียม ก็เป็นข้างหน้าก็เป็นแยกคลองสานนะครับเส้นทางรถไฟฟ้า สายสีทองนะครับ ถนนเจริญนครนี่มาดูถนนเจริญนครกันสักหน่อยนะครับ แยกคลองสานตำรวจเขาเข้มงวดนะครับตั้งด่าน ตรวจกันเลยนะครับ โอ้ถนนฝั่งนี้นะครับทำเสร็จแล้วนะครับจากแยกคลองสานมาทางห้างนะครับไอคอน สยาม มาถึงแยกท่าน้ำนะครับทำเสร็จ ก็ยังเหลือจากตรงนี้นะครับจากแยกท่าน้ำไป หน้าห้างไอคอนสยามนะครับยังไม่เรียบร้อย การปรับปรุงถนนนะครับ ส่วนข้างบนก็ รถไฟฟ้าก็ให้บริการแล้วนะครับ สายสีทอง นี่ไงเขาก็เขียนป้ายนะขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ พื้นที่ถนนเจริญนครอยู่ระหว่างดำเนินการขยาย และปรับปรุงระบบ สาธารณูปโภคนะครับ ก็เขียนป้ายไว้ตรงสะพานลอย นี่คือถนนเจริญนครนะครับ ใกล้ๆห้างนี่แหละครับไอคอนสยามนี่ วุฒิศักดิ์ วุฒิศักดิ์เขาไม่มีแล้วนี่ <laughs> นี่ครับ ห้างไอคอนสยามนะครับ ซ้ายมือ สถานีเจริญนครนะครับ ก็ พาเลาะพาเที่ยวนะครับวันนี้ก็พามาดูอีกครั้งหนึ่งถนนเจริญนคร การปรับปรุงผิวจราจรนะครับคืนผิวจราจรนี่ฝั่งซ้ายก็ เริ่มจะบดเริ่มจะ ปรับ พื้นดินอยู่นะครับ แล้วก็จะได้เทลาดยางให้มันเสมอกันนะครับนี่ ไหลทางทางเท้าเขาก็ทำกัน ไปแล้วนะครับ นี่คือถนนเจริญนคร ตามเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับ เวลาตอนนี้ก็เที่ยงครึ่ง มาเลาะดูนะครับ จากแยกคลองสานมาแยกเป๊ปซี่นะครับ พอหลุดจากเส้นทางรถไฟฟ้ามาก็ ทางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็มาถึงแยกถนนกรุงธนบุรีนะครับ ตรงเสนาเฟส ห้างเสนาเฟสนะ ขวามือหัวมุมเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นแยก สามแยกกัน เขาเรียกว่าแยกกรุงธนนะ กรุงธนบุรี ก็ถนนเจริญนครนะครับนี่รถเมล์สาย6เขาก็วิ่งมาจาก ท่าน้ำพระประแดงเลยนะเนี่ย มาตามถนนราชบูรณะแล้วก็มาออกถนนเจริญนคร ไปขึ้นสะพานพุทธนะครับข้ามไป แล้วก็ไปถึงบางลำพูเลย แยกกรุงธนบุรีนะครับ เลี้ยวขวา เข้าถนนกรุงธนบุรีนะครับ ก็เริ่มจะมีแสงแดดขึ้นมาบ้าง <laughs> ช่วงนี้ฝนก็ตกนะเมื่อวานนี้ก็ตก วันนี้ตอนเช้านี่ก็ตกนะครับแต่ว่าตก ไม่มาก นี่ครับเส้นทางรถไฟฟ้า สายสีทองนะก็เห็นวิ่งกันอยู่แวบๆตะกี้ ถนนกรุงธนบุรีนะครับ นี่ ตึกสูงเยอะแยะเลยนะครับถนนเส้นนี้ เส้นทางรถไฟฟ้านะครับสายแรกของกรุงเทพมหานครนะครับ สายสีลม ฝั่งธนเนี่ยแหละมีรถไฟฟ้าใช้ สายแรกเลยนะครับเมื่อน่าจะสัก20 กว่าปีที่แล้วนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ อันนี้คือเส้นทางรถไฟฟ้า รถไฟลอยฟ้าสายแรกนะครับ สายสีเขียวอ่อน ตอนนี้ก็มีส่วนต่อขยาย ไปจนถึงนู่นแล้วนะครับบางหว้า แล้วก็ไปรับกับสายสีน้ำเงินนะครับ MRT อีกไม่นานนะครับ คิดว่าน่าจะมีรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับม่วงใต้นะครับ สายใต้ดินนะครับมาที่วงเวียนใหญ่ มาถนนนี่แหละถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ย สายสีม่วงใต้นะครับจากลาดบูรณะ ไปเตาปูน ครับก็ได้ข่าวแว่วๆอยู่นะครับ ถนนกรุงธนบุรีนะครับก็มาสิ้นสุดตรงนี้นะครับ ตรงไปข้างหน้าก็จะเป็นถนนราชพฤกษ์แล้ว ส่วนตรงนี้ก็เป็นถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินนะ ก็จะเป็นเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีม่วง ใต้นะครับอีกสายหนึ่งนะครับ มาทางสุขสวัสดิ์ จากราชบูรณะมาสุขสวัสดิ์มา ดาวคะนองนะครับ มไหสวรรค์ไปวงเวียนใหญ่ ก็ไปทะลุตัดกับ ใต้ดินสายสีน้ำเงินนะครับตรงสามยอด ไปผ่านฟ้า ไปสามเสนนะครับแล้วก็ไปถึงเตาปูนเลยสายใต้ดินนะครับ นี่ก็คือเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งนะครับของรถไฟฟ้า สายสีม่วงนะครับ แต่ยังไม่ได้ก่อสร้าง เป็น เพียงแต่ว่ามีโครงการนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงสำเล ไปรษณีย์สำเลนะครับนี่ โรงพยาบาลสมิติเวช ตรงไปก็จะไป มไหสวรรค์ไปดาวคะนอง ก็พานั่งรถเที่ยวนะครับ กับช่อง Bao rin นะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลง คลิปให้ได้ดูเท่าไหร่นะครับ ยุ่งอยู่นะครับ <laughs> ไม่มีเวลาไปเลาะนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับ พี่น้องหลายๆท่านนะครับที่รอดูคลิป Bao rin อยู่นะครับ นี่คือตลาดสำเลนะครับตรงไปก็ไปดาวคะนอง โอ้โหป้ายนี่ใหญ่มากเลย <laughs> ป้ายบอกทางนี่เยอะจริงๆนะครับสำหรับในกรุงเทพนี่ ดูสิมีแต่ป้ายทั้งนั้นเลยนะครับไม่ไปไหนมาไหนนี่ไม่ต้องกลัวหลงนะครับ นอกจากมีป้ายแล้วยังมีลูกศรบอกด้วยนะครับว่าไปทางไหนทางไหน นี่ครับ ลูกศรไปทางซ้ายไปทางขวาตรงไป ตอนนี้ก็จะลอดอุโมงค์นะครับอุโมงค์มไหสวรรค์ อุโมงค์ลอดแยกนะครับ มไหสวรรค์ ไปโผล่ขึ้นตรงดาวคะนอง นี่ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอล่ำลากันไปก่อนนะครับตรงอุโมงค์นี้เลยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด กระดิ่งให้กับช่อง Bao rin ด้วยนะครับ สวัสดีครับ